สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามามื้อนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ด ส้มปลาจ้าส้มปลาตะเพียนเด้อจ้าปลาตะเพียนเป็นโตเด้อ นี่ ส่วนประกอบเราก็มีปลานี่เราก็เอาไปล้างไป คั่วไปควักไส้มันออกให้มันเหลือแต่เป็นโตสีตัดขีบตัดหยังมันออกนะคะ นี่ อันนี้ก็คือข้าวเหนียวจากข้าวเหนียวที่เป็นส่วนประกอบส่วนผสมของมัน กระเทียม เกลือค่ะ เกลือ อันนี้อยู่ในถ้วยเลยค่ะ แต่ว่านี่ตักมาเผื่อเพื่อนบ่พอ อันนี้ผงนัวค่ะ ผงนัว อันนี้น้ำตาลค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้แหละค่ะ มีกระเทียมของหลักๆมัน ก็คือสิมีแบบ โอ้ยหนังบ่คัก กระเทียม ปลา ผงนัว เกลือ น้ำตาลทราย ข้าวเหนียว กระเทียมตัวหลักๆเลยจ้ะ เราก็เอาส่วนผสมทุกอย่าง เอาส่วนผสมทุกอย่างเลยจ้ะ มาเทลง นี่ นี่จ้ะ มาเทลงเลย อันนี้ผงนัวอย่าใส่เบิดเด้อ อันตักมาเพื่อซื่อๆแต่เพื่อมันบ่พอสิขาดลูกดู มาใส่เข้าไป จงไว้อยู่เด้อจ้ะ จงไว้อยู่ นี่ นี่จ้ะเกลือ ใส่เข้าไป โอ้ยฮ้อนพี่น้อง กระเทียมจ้ะกระเทียม กระเทียมตำเข้าไป กะละมังก็น้อยก็คือเก่าละจ้านี่ กะละมังใหญ่เอาไปฝากไว้บ้านเพื่อพี่เพิ่นบ่ได้ไปเอามา นี่ ข้าวเหนียวจ้าข้าวเหนียว ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ <coughs> คนค่ะ คน คนใส่กัน โอ้ย นี่จ้า คนเข้ากัน เอาเกลือใส่อีกก็ได้ นี่เหลือน้อยนึง ขยำค่ะ ขยำให้มันเข้ากัน นี่จ้ะ เอาผ้ามาห่อง ไม่ เพราะว่าอัน อันนี้กะละมังมันเคลื่อน มันเลื่อน นี่จ้ะ เราก็มาขยำเข้ากัน นี่จ้ะ มันบ่ได้ยากหรอกค่ะปลาส้มปลาเฮ็ดส้มปลา เพราะว่าถ้าเครื่องเราพอ เครื่องเราครบ เราก็สิมีไอ้ตัวหลักๆมันก็คือมีพวกกระเทียมข้าวเหนียว อันทางนี้เอาแช่น้ำเข้ามาเด้อค่ะ น้ำแช่ข้าว น้ำซาวข้าวนะคะ เอาปลามาคั่วตัก เอา เอาใส่ เอาพุงมันออกก่อนค่ะ เพื่อมันจะบ่เน่านี่จ้ะ นี่ ปลามันก็จะพุงนี่ แต่ว่าปลานี่มันคือมันถูก นี่จ้ะ ปลาตะเพียนน้อยพะนะ เพิ่นว่า โอ้ยเหีย เสียดาย เสียงจามมาฮอดพี่เลยพี่น้องใส่ถุงละง่ายดี ถุงละโตสองโต แบบนี้เลยจ้า ถุงลิตรหนึ่งจ้ะ ถุงลิตรหนึ่ง มันจะค่อยสิบ่เหม็น นี่จ้ะ มันจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยจ้า ไล่ลมออกให้เบิดเด้อจ้ะ ตอนที่ว่าเฮาอั่น ไล่ลมออกเกือบเบิดพุ่นละ นี่ แล้วมันก็จะเป็นถุงไผถุงมัน ง่ายๆค่ะ ง่ายๆเฮ็ดกินอยู่บ้าน บ่ได้เฮ็ดขายสูตรนี้ แต่ถ้าเกิดสิเฮ็ดขายก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้เฮ็ดกินเองจ้ะ เพราะว่า อัน บ่เฮ็ดขายดอกเดี๋ยวมันสิรวยจ้ะ <laughs> บ่แม่นเว้าเล่น อันเฮ็ดอัน เฮ็ดไว้ถ้ากิน ยามเวลาเราไปเก็บหมาก หมากไม้ หมากเอออิหยังซี้ค่ะ ยามแบบว่า ขี้คร้านเบื่อแนวกิน แล้วก็มีไว้อยู่ในตู้เย็น พอมัน พอมันส้มพอมันเป็นแล้วเราก็เอาใส่ช่องแข็งไว้ก็ได้จ้ะ เพื่อมันกินได้โดน อันน้ำตาลที่ใส่นี่ก็ที่ใส่นี่เพราะว่าให้มันถนอมอาหารเด้อค่ะเด้อ ถนอมอาหารถนอมสี นี่ โอ้ย ปลาส้มง่ายๆค่ะ ปลาส้มปลาตะเพียนง่ายๆเด้อจ้ะ บางคนใส่ถุงซีลนะคะ แต่นี่บ่มีถุงซีลก็เลยใส่แบบถุงซิปล็อกค่ะ เวลาเราใส่ในตู้เย็นมันจั่งค่อยสิบ่เหม็นกระเทียมไปรบกวนอาหารอย่างอื่นเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเด้อจ้า บ๊ายบาย ไปเด้อค่ะ ไปเด้อ